เครือ CP CPF นะครับก็ผนึกกำลังกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขวัดพุทธปัญญามูลนิธิสืบนาคเสถียรพันธมิตรสื่อมวลชนขับเคลื่อนโครงการครัวปันอิ่มนะครับเพื่อช่วยเหลือชุมชนโดยรอบวัดและกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีสู้ภัยกับโควิด -19 ครับ
พระมหาทวีโพธิเมธีเจ้าอาวาสวัดพุทธปัญญาพร้อมด้วยนายแพทย์ขวัญชัยวิสิทธานนท์รองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขนายภานุเดชเกิดมะลิเลขาธิการมูลนิธิสืบนาคเสถียรและพันธมิตรสื่อมวลชนได้แก่สภาการสื่อมวลชนแห่งชาติสมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์สมาคมสื่อมวลชนเกษตรแห่งประเทศไทยเกษตรทำกินเกษตรก้าวไกลเครือมติชนร่วมมอบข้าวกล่องอุ่นร้อนพร้อมรับประทานเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพขนมหน้ากากอนามัยและเมล็ดพันธุ์เจียไตจากเครือเจริญโภคภัณฑ์และบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF ในโครงการครัวปันอิ่ม CP ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด -19 ณ วัดพุทธปัญญาจังหวัดนนทบุรีโดยมีนายสมจิตวุฒิสุดประธานชุมชนสิริชัยพัฒนาและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ร่วมรับมอบเพื่อนำไปส่งต่อให้กับชุมชนโดยรอบวัดและกระทรวงรวมทั้งพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อแบ่งเบาภาระและบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ดร.สดาวุฒิกุลมณีรองกรรมการผู้จัดการบริหารผู้แทนเครือ CP CPF กล่าวว่าโครงการครัวปันอิ่มต้องการแบ่งเบาภาระประชาชนที่กำลังประสบปัญหาโควิดในขณะนี้ให้มีกำลังใจและอิ่มท้องด้วยอาหารที่สะอาดถูกสุขอนามัยโดยอาศัยการร่วมด้วยช่วยกันของพันธมิตรขับเคลื่อนโครงการนำอาหารที่มีประโยชน์ส่งตรงถึงมือประชาชนอย่างต่อเนื่อง
ในนามของเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพันธมิตรนะครับกัลยาณมิตรนะครับมูลนิธินะครับ ตัวแทนชุมชนนะครับอสมนะครับและที่สำคัญวัดแห่งนี้นะครับที่เรามาร่วมจัดกิจกรรมกันนะครับที่ช่วยเหลือสนับสนุนนะครับให้การแจกจ่ายนะครับอาหารกล่องนะครับแล้วก็หน้ากากอนามัยนะครับเพื่อช่วยเหลือชุมชนก็ขอให้พี่น้องนะครับประชาชนนะครับสู้นะครับร่วมกันสู้นะครับเพื่อจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
อยากจะฝากพี่น้องประชาชนว่าขอให้ดูแลเร่งรัดในเรื่องมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 เนี่ยยังให้เข้มแข็งอยู่นะครับเป็นมาตรการที่จะมีประสิทธิภาพที่สุดที่จะทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปได้นะครับ
ทั้งนี้โครงการครัวปันอิ่ม CP ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด -19 เป็นการผนึกกำลังของเครือ CP CPF ร่วมกับพันธมิตรกว่า 100 องค์กร ส่งมอบข้าวกล่องอุ่นร้อนพร้อมทานจำนวน 2 ล้านกล่อง ประกอบด้วย 1 ล้านกล่องแรกซื้อจากร้านอาหารรายย่อย และอีก 1 ล้านกล่องจาก CPF ซึ่งเป็นอาหารที่ปรุงใหม่สุกสะอาดถูกสุขอนามัย มีเมนูอาหารที่หลากหลายในแต่ละวัน ในขณะที่เครือข่ายจิตอาสามูลนิธิและพันธมิตรจะรับอาหารจาก 40 จุด กระจายไปสู่ชุมชนต่างๆทั่วกรุงเทพและปริมณฑล
ใน